นี่ขุดหลุมปลูก ต้นรวงผึ้ง ไม้ประจำรัชกาลที่10นะคะ ต้นรวงผึ้ง ใช่ไหมน่าจะเป็นรวงผึ้งนั้นต้นหนึ่ง เอาไม้ไซส์2 นิ้วนะคะมาลงเลย ค่อนข้างจะโตช้าอันนี้ก็เลี้ยงหลายปีแล้วนะคะเลี้ยงแต่ต้นเล็กๆต้นเล็กๆเลยเล็กๆเท่านี้ เนี่ยเท่านี้ตั้งแต่ รัชกาลที่10ขึ้นครองราชย์นะคะ ต้นนี้ต้นอึบหนักเหมือนกันต้นรวงผึ้งนะคะ เดี๋ยวแกะถุงปลูกก่อนนะคะนี่รวงผึ้ง โอเค ฉีกถุงเลยนะ ฉีกถุงเลย ไกลน้ำจังเลยต้องหิ้วน้ำรถ2 เที่ยว เอาแล้วนะมันหักนี่นะ เอาลงหลุมแล้วนะ ไปทางไหนอ่ะอึ๊บหมุนดีๆหน่อยนะ ต้นมันไม่ค่อยตรง อือฮึ อย่างนี้ป่ะ อย่างนี้ป่ะ ต้องดูทิศทางนะ ทิศทางโอไหม มันน่าจะโอไหม ดูดิ ว่ามันหมุนไปทางไหนดี เดี๋ยวนะหมุนหาตำแหน่งก่อน ต้องหมุนหาตำแหน่งให้มันได้ก่อน มันไม่ได้มันก็ไม่ได้ อึ๊บ อึ๊บ ให้มันดีดกลับไป ให้มันดีดกลับไป ที่ตะวันออก โอเค ตรงกันแล้วนะ ตอนนี้นะ ถมแล้วนะถมแล้วนะ ดินกลบแล้วนะ เหยียบเหยียบเหยียบให้แน่น โอ้นะ แก้ไม่ได้แล้วนะ เอาลงแล้วไม่เอาขึ้นแล้วนะ เหยียบให้แน่นเลย ตรงนี้ดินชุ่ม ตรงนี้ดินชุ่มใช้ได้ โอเคนะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ตรงป่ะเนี่ย เรียบร้อย อันนี้ กิ่งมันหักนะ หักก็เอาออกไป ตรงเปล่า รวงผึ้งนี่ต้นคู่กันนะคะ ปลูกคู่กัน อันนี้เป็นถนน น่าจะห่างกัน6 เมตร 7 เมตรนะ ประมาณนี้ โอเคนะ เจ็บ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 